งานสวนเบญจกิติก็เจอผู้ว่าละ อันนี้ก็มาเจอผู้ว่าอีกแล้ว ผู้ว่ากทม สวัสดีครับสบายดีทุกคนเอาไว้ไทยลาว มียูทูบอยู่ สุขุมวิทฮะ ฟังทางด้านนู้นทางด้านอโศก เดี๋ยวเราจะพาเดินชมไปทาง ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ดเนาะ โอ้โหไฟกระพริบแสงสี ปีใหม่ เสร็จไปแล้ว มีอะไรใหม่ๆเข้ามาที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ดบ้างครับเดี๋ยวเราไป ติดตามรับชมกันละค่ะ เมืองไทยมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเพียบ ตรงนี้ยูโรบินสันอยู่นะฮะ จะติดกันครับ Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่นี่ห้างสรรพสินค้าเยอะนะ หลายๆหม่องหลายๆบอติดกันเลยเด้ ทั้งห้างทั้งโรงแรมครับ เพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ย่านสุขุมวิทนี่ ต้นคริสต์มาสประดับไฟ สวยงามครับ ตรงนี้คือ Uber Heart นะฮะ อย่างเพิ่น เป็นห้างกันล่ะห้างโรงแรมครับ ไม่รู้ว่าซื้ออย่างเนาะ รู้แต่โรบินสันทางฝั่งนี้ โรบินสันแล้วก็เทอร์มินอล นะฮะเทอร์มินอลตรงนั้น จะมี ทางในทางนอกนะไดโนเสาร์เขาเอามาลงไว้นะ มีเสียงเลยนะ บ่มีหยังสิถ่ายครับทุกคนครับมื้อนี้ก็ได้ได้ผ่านมาทางนี้ก็เลย แวะทักอ่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเนาะว่าบรรยากาศ เอ่อตรงณตรงนี้ ที่ผู้คนนักท่องเที่ยว ชอบมากนะว่าจะเป็นบรรยากาศแนวไหนโอ้โหนี่ครับโรงแรม หรูๆนะ ร้านอาหารหรูๆ ระดับห้าดาวนะครับผม โรงแรมเชอราตันนะแกรนด์สุขุมวิทนี่นี่คือเชอราตันนะ เชอราตันแกรนด์สุขุมวิท อ่ะ เดี๋ยวพาไป นี่เลยฮะ เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดโอ้โห มีแต่ลงแบบทั้งโรงแรมทั้งห้างแบบโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะแยะครับ พวกนี้ พวกนี้กับโรงแรมมา เดอะวิน ทินแกรนด์สุขุมวิทนะฮะเดอะวินทินแกรนด์สุขุมวิท ข้างๆกันก็เป็นโรบินสันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูนั่น จูราสสิกพาร์คนะครับผมสวนไดโนเสาร์ นำมาจากพัทยานะเนี่ย มาเตรียมแสดงนะฮะ มาโชว์ โอ้สวนไดโนเสาร์พัทยาตัวนั้น จะมีข้างในข้างนอกนะฮะ เดี๋ยวเราจะ พอเราจะเอาภาพไปเบิ่งข้างนอกกันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยชมบรรยากาศ นักท่องเที่ยวเยอะแยะนะเดิน หน้าจุด เทอร์มินอลตรงนี้นะทั้งโรบินสันทั้งเทอร์มินอลเนาะ หลายห้างอยู่นำกันครับ นี่ฮะณจุดนี้ <coughs> มีหอดเมืองใต้ดินหมดเลยทุกคนครับ โอ้โห นี่ขนาดปีใหม่ผ่านไปนะนักท่องเที่ยวก็ยังเยอะเหมือนเดิม ทั่วโลกยังวนไปวนมานะนักท่องเที่ยว คนที่ไปแล้วก็ติดใจก็กลับมาใหม่ครับกลับมาเที่ยวไทยอีก ประเทศที่ มีความสวยงามดังทางด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแล้วก็ อบเป็นคนอบอบล้อมอบอ้อมอารีเอ้า วันนี้ก็มาเจอผู้ว่าอีกแล้วครับ งานสวนเบญจกิติก็เจอผู้ว่าละ อันนี้ก็มาเจอผู้ว่าอีกแล้ว ผู้ว่ากทม นะ เมื่อกี้ไปสวนแสดงว่าผู้ว่าเนี่ยทำงานเก่งนะฮะ ตรงไหนมีนักท่องเที่ยวก็คือ ไปหาได้ เดิน ไปตรวจ นะว่าเรียบเรียบร้อยไหมที่จัดงานเลยอย่างต่างๆเนาะ อ่ะ บ่อยากว่าร้ายมาเบิ่งดีกว่ามีฮอดเสียง เฮ็ดคือเนาะ โอ้ฝรั่งก็ ฝรั่งชอบใจนะ ฝรั่งชอบใจครับ ฝรั่งไม่เคยเห็นไดโนเสาร์นะ เห็นว่าคนลาวแปลกกันนะมาเจอเมืองไทยนี่ฝรั่งยิ่งแปลกใจกว่าครับผม ฝรั่งชอบมากนะฮะ ว่าคนลาวอย่างเฮาบ่เคยเห็นเนี่ยยังมาเจอฝรั่งนี่บ่เคยเห็นก็เฮาอีก ประเทศเขาก็แบบ สงสัยจะ ไม่มีการจัดแสดงแบบนี้หรือว่า เอ่อเป็นการ โปรโมทนักท่องเที่ยวโปรโมทการท่องเที่ยวแบบนี้เนาะครับเนาะ โอ้โหนี่ไดโนเสาร์บุกเมืองหลวงนะฮะ ทำเหมือนกรงนะกรงขังไดโนเสาร์ไว้นะฮะ โอ้โหนักท่องเที่ยวชื่นชอบมากนะฝั่งนู้นนะ เชื่อเลยว่า ขนาดคนลาวอย่างผมเนี่ยมาเจอแบบนี้ยังตื่นเต้นนะนักท่องเที่ยวจะขนาดไหนครับก็เขาก็มาจากที่อื่นเหมือนกันเขาจะมาจากยุโรป ยุโรปเขาจะพัฒนากว่านี้แต่เขามาเจอแบบนี้เขาตื่นเต้นมาก หรือว่าชาว เอเชียเราอินเดียพวกนี้ ประเทศเขาก็ ไม่อาจจะไม่เป็นเหมือนอย่างนี้นะฮะ นักท่องเที่ยวตื่นเต้นมาก โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ครับ คลิปต่อไปนะครับผม โอ้ฝรั่งว้าวๆเลยว่าสั้น นี่เห็นบ่ ผมไม่ได้ว่าเรียนเลย ต่างชาติเขามาเขาเห็นแล้วเขาชอบนะฮะ ภาษายัง คนไทยเพิ่งกันยังว่าชินตาไปแล้วนี่คือ อย่างที่ ไม่รู้จะชิว่าออกมาในใจแนวไหนเนาะคือว่าแบบภูมิใจแทนคนไทยมากนะแบบต่างชาติเห็นแบบ ชอบมากนะ เห็นไหมฮะเขาถ่ายรูปกัน นี่คือความเป็นจริงนะฮะ ไม่ได้อวยประเทศไทยนะครับผมถือว่าสุดยอดครับ เรื่องดีๆเรื่องท่องเที่ยวนี่ถือว่าสุดยอด การโชว์การอย่างทุกอย่างทุกแนวนี่ หัวคิดเขาดีอะยอมรับว่าประเทศไทยมีหัวคิดที่ดีมากเลยอย่างเช่นผู้ว่าเมื่อกี้ก็ ทำการทำงาน แบบไม่ลดหย่อนนะเหนื่อยแค่ไหนท่านก็ยัง ตรวจตราเดินตรวจตราการท่องเที่ยวในกรุงเทพอยู่นะ ตรงไหนไม่ดีเขาก็ต้องปรับปรุงนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้บอเราต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสบายดีสวัสดีครับ ไปกันเด้อไดโนเสาร์บ๊ายบาย